ปัญหาใหญ่ที่คุณพ่อคุณแม่ตอบมาทุกครั้งที่คุณหมอแนะนำไปว่าอ่านหนังสือนิทานให้ลูกฟังทุกวันนะคะ อย่าลืมอ่านหนังสือให้ลูกฟังทุกวันนะคะ ก็คือ เขาไม่ฟังค่ะคุณหมอ เขาฉีกครับคุณหมอไม่เห็นสนใจเลยครับ คำตอบที่คุณหมอตอบไปทุกครั้งก็คือ เราก็อ่านวนไปค่ะ ถ้าสมมุติว่าลูกไม่ฟังนะคะ เราก็แค่อ่านเสียงดังขึ้นให้เขาได้ยิน แล้วก็อาจจะอุ้มเขามานั่งตัก ถ้าเขาวิ่งหนีไปก็ปล่อยเขาไปสักพักหนึ่งแล้วก็อุ้มมานั่งตักใหม่ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ลูกเขาก็จะเริ่มมีสมาธิจดจ่อไปทีละนิดละหน่อย แล้วก็จะเริ่มนั่งฟังได้นานขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องฉีกหนังสือฉีกนิทานเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ ตามวัยเด็กวัย 8-9 เดือน หรือว่าปีกว่าๆเนี่ยเป็นวัยที่ยังไม่รู้นะคะว่าเขาฉีกอะไรได้ฉีกอะไรไม่ได้ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ 1 สอนให้เขารู้นะคะว่าหนังสือเนี่ยฉีกไม่ได้ ถ้าเขาฉีกเมื่อไหร่ เราก็อาจจะต้องพาเขาเอาสกอตเทปเอากรรไกรมาตัดแปะซ่อม และเราก็จะไม่ห้ามเขานะคะว่าห้ามฉีก เราอาจจะหากระดาษเศษหรือว่ากระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เอามาให้เขา แล้วก็บอกว่าอันนี้ฉีกได้ อาจจะจัดเป็นตะกร้าหรือว่าเป็นบริเวณนะคะว่าตรงเนี้ยเป็นส่วนที่หนูฉีกได้นะ ถ้าหนูอยากฉีกหนูไปฉีกตรงนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วการที่เขาได้ฉีกกระดาษก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมืออย่างหนึ่งนะคะ เราก็แค่สอนเขาให้รู้ว่าฉีกเนี่ยฉีกได้นะ แต่ว่าหนังสือฉีกไม่ได้ ถ้าหนูฉีกหนังสือหนูก็ต้องช่วยคุณแม่ซ่อมหนังสือ เพราะว่าหนังสือเป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นสิ่งที่มีค่าและก็ไม่ควรทำลายแบบนี้นะคะ ก็สรุปว่าอ่านยังไงไม่ฟังก็อ่านวนไป ฉีกกระดาษก็พาซ่อม แล้วก็จัดสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมให้เขาได้เรียนรู้ฝึกฝนกล้ามเนื้อมือค่ะ